ขึ้นขึ้นลงลงนะ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
อย่างเงี้ยเหมือนวัยรุ่นนะ
ค่ะ ค่ะวัยรุ่น
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
ค่ะ
โอเค เราได้แล้ว3โรคหลักๆนะครับ
สามโล ค่ะ
เห็นบอกว่า ใช้ธัญพืชชง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาทานธัญพืชชง
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นค่ะ
รู้ใช่ไหมว่า ในแก้วนั้นน่ะมันก็ คือมันเป็นแค่ธัญพืชอะ
ค่ะรู้
มันไม่ใช่ยานะ
ค่ะไม่ใช่ยา
แล้ว เชื่อเหรอว่ากินเข้าไปแล้วมันจะทำให้โรคเราหาย
เพราะทานยามาเยอะแล้วก็ มันก็ ทรงสุด
ครับ
อยู่สภาพเดิม แต่ลองมาทานตัวนี้ประมาณสัก2 อาทิตย์
ครับ
ก็จากนอนไม่หลับก็ดีแล้วก็ หายใจติดติดขัดขัด ก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
ยังไม่หายเป็นปกติ
ครับ
แต่ดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับ
ไตบวม
ไตบวมก็ จากที่ปวดหลัง
ครับ
ก็ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า ไม่ปวด ลืมไปเลยเรื่องปวด
ครับ
ค่ะ
ลืมไปเลยคือ
ลืมไปเลย
ไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน
ค่ะไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน
ณวันนี้
ณวันนี้ก็ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ยังทานอยู่นะวันนี้
อยากทานปกติ
หลับ
นอนหลับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นภูมิแพ้ดีขึ้น
ภูมิแพ้ดีขึ้น ไต
ค่ะ
ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้ว
มี อะไรไหม
ก็ มัน ก็ว่ามีมันก็ ดูดีขึ้นอ่ะ
ดูดีขึ้น โอเค
หน้าตาก็สดใส
คือ ภาพรวมมันดูดีขึ้นใช่ไหมครับ
ภาพรวมมันดูดีขึ้น
ภาพรวมเราดูดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
โอเค ฟังดูแล้วมัน ผม ดูเหลือเชื่อนะ
เหมือนเวอร์นะ
สำหรับ เหมือนเวอร์
เนี่ย
คุณอาคิดว่ามันไม่เวอร์ไปเหรอ
คุณอาว่าไม่เวอร์นะเพราะได้กับตัวเอง คุณอาเป็นคน ไม่ค่อยออกกำลังกาย
ไม่ค่อยออกกำลังนะ
ค่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยเดินข้ามสะพานลอยอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเหนื่อย
อืม อันนี้ผมก็เป็นนะข้ามสะพานลอยเหนื่อยนะ
ค่ะ แต่
เดี๋ยวนี้ไม่เหนื่อย
เดี๋ ยวนี้ไม่เหนื่อย
โอเค
และหน้าตาปกติ
ครับ
คน อดนอนเนี่ย
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาหน้าตาจะ
ครับ
เซียวเซียวใช่ไหม
อืมครับใช่
แต่คุณอาอายุตั้ง50กว่าแล้ว
ครับ
หน้าตาก็ไม่สู้ เซียวแล้วก็ไม่เหนื่อย
ครับเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับแต่งหน้าน้อยกว่าผมนะครับยังดู
ค่ะ ค่ะ
ตึงอยู่
ค่ะ
และตอนนี้นะคะวิก็มานั่งพูดคุยอยู่กับคุณลุงผู้การค่ะพันเอกรังสรรค์มุกพรหมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
คุณลุงผู้การค่ะ
บสวัสดีครับผม
อุ๊ย เป็น ทหารเหรอคะ
เป็นทหารครับเป็นทหารพลร่ม เมื่อก่อนนี้อยู่ที่ป่าหวายลพบุรีครับ
โอ้โห
เมื่อก่อนแข็งแกร่ง
แสดงว่าหนุ่มๆนี่คือไม่ป่วยเลย
ไม่ป่วย
แล้วเพิ่งมาป่วยตอนไหนคะแล้วป่วยด้วยโรคอะไร
ตอนที่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ8-9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
8-9 เดือนที่ผ่านมา
ที่มา ทรุดลงหนัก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  ปวดที่เข่าฮะ
ค่ะ
ปวดที่เข่า
เป็น
ปวดที่ปลีน่อง
อ๋อ
แล้วก็
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะคะ
เข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมแล้วที่น่องที่
เข่า ปลีน่องเนี่ยก็
เหมือนกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แล้วเป็นตะคริวอีกต่างหาก
เป็นตะคริวเหน็บชา
ใช่ฮะที่ชาที่มือชาที่เท้า
โอ้ย แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ถึงที่สุดของชีวิต
ที่สุดคือ
เรียกว่า ปวดที่สุด ของชีวิต
เจ็บ ที่สุดเลย
เจ็บที่สุด
ตั้งแต่เป็นทหารมานี่
ตั้งแต่เป็นทหาร พลร่มมาอยู่ป่าหวายมาเนี่ย ไม่เคยเจออย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ ขนาดนี้ มันที่สุดของชีวิต
คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได
ตอนนั้นทำยังไงอะ
้ ช่วงนั้น แล้ว ตอนจะเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
คุณลุงขอพูดอย่างเปิดอกอย่างไม่อายเลยว่า นั่งถัด เข้าห้องน้ำ
โอ้ย
คลานยังไม่ได้เพราะมันเจ็บเข่าด้วย
ต้อง เอาก้นลงกับพื้นแล้วก็ค่อยถัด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 ไป
ถัด ไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยตาย
คิดดู
ลำบากมากเลย
แต่ก็ บังเอิญคุณหญิงนภัสสวงเนี่ย
อืม
ไปเจอผมเข้า บอกเอ้าผู้การ แต่ไม่หน้าตาซีดเซียวอย่างนี้ โอ้โหไม่มีราศีเลยนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยทักกันอย่างนี้เลยเหรอ
ทักอย่างนี้เลย
โอ้
ไปเจออาจารย์อรไทยอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ท่านเป็นนักวิชาการเกี่ยวกับเรื่องสรีระแล้วก็ พูดถึงเรื่องสุขภาพโดยตรงเลย
อ๋อแล้วเขาให้ความรู้ไงกับคุณอาพวกกัน
ให้ความรู้หลายอย่างแล้วช่วงนั้นท่านก็ ชง ไอ้ สารสกัด เขาเรียกสารสกัด
ธัญพืชใช่ไหมคะ
ธัญพืชเนี่ย
ค่ะ
มาให้ทาน ผมก็ทาน มันก็น้ำข้าวนี่นะ ใจนะ
โอ๊ยงั้นฉันไม่ส่งที่บ้านก็ได้ไปทำข้าวทำแบบว่าน้ำข้าวที่บ้านเองก็ได้คิดอย่างนั้นนะคะ
ไม่คิดเลย
เอาทำไมอะคะ
เพราะว่าสมัยนี้น้ำข้าวมีที่ไหนล่ะ
เรารู้ อ๋อ
มันแห้งไปหมดเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
คุณอาก็เลยบอกว่าอุ๊ยอย่างเนี้ย คุณ แล้วพอ พอทานไปพอทาน ธัญพืชสกัดวันนั้นทานไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ ก็คิดว่าท่านก็บอกว่าสรรพคุณเป็นอย่างนี้ คือมัน
เชื่อไหมตอนนั้น
ดี ยังไม่เชื่อนะ ไปทุกสิ่งทุกอย่างจังหวัดไหนดีไปหมด อาหาร ที่ไหนดี ไปหมด
พูดง่ายๆว่า ลองมาหลายวิธีแล้ว
โอ้ทุกวิธี
อันนี้จะ อีกสักทางนึงจะเป็นอะไรไป
จะเป็นอะไรไปล่ะ นะ
ทานยังไงคะ
ก็ทานอย่างที่ อาจารย์อรไทยแนะนำไปว่า2 ช้อนชานะผู้การนะ
ค่ะ
ทาน
ชา
ตอนเช้า แล้วก็กลางวันแล้วก็เย็นแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อทาน 3 4 มื้อเลยเหรอคะ
4 มื้อเลยเพราะว่า เราเป็นหนัก
อาการหนักแล้ว
อาการหนักแล้ว
ต้องทานมากกว่าชาวบ้านเขา พอทานมา เป็นไงบ้าง
มาประมาณ เดือน เกือบ2 เดือน
เดือนเกือบ2 เดือน ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลนี่นะฮะ รู้สึกว่าเอ๊ะ ร่างกายรู้สึก เอ๊ะ ขายืดออกได้ สบายสบาย
อืม
ไม่ต้องนั่งถัดเข้าห้องน้ำ
อื
นี่ตรงนี้
ม
ภูมิใจตรงนี้
อ๋อ อันนี้คือถูกใจเลยอันนี้ตรงประเด็นแล้ว
ไม่ต้องนั่ง ถัด ตรงประเด็นเลย
อ่า
ถึง2 เดือนเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไปได้ไง
อ๋อมันดีขึ้นแค่2 เดือนเหรอคะ
2 เดือน
อ๋อคือ2 เดือนเห็นผลแล้ว
เห็นผลแล้ว
แต่นี้ทานมาประมาณ
9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้วก็คือ
ขณะนี้
ช่วงที่เริ่มสุดหนักนี้เริ่มทานแล้ว
ครับ
อืม
9 เดือนนี่นะ ขณะนี้
ค่ะ
คุณลุงเดิน อุตลุดเลย
โอ้ย
เสร็จแล้วกลับไปถึงบ้านยกลูกเล็กอีก
รถดัมเบล
นะ
โอ้โห ฟิตมาก
อย่างนี้
โอ้
อย่างนี้ด้วย
โห สุดยอดเลยตอนนี้เหมือนกับเป็นหนุ่มอีกครั้งเลยค่ะ
ก็ คือ พูดง่ายๆว่า เราเกิดใหม่แล้วเราเนี่ย เปรียบเสมือนผมเกิดใหม่นะผมคิดอย่างนั้นนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
คือถ้าแบบ ถ้าเป็นคนอื่นเขาแบบอุ้ยเวอร์เปล่า
เขาไม่รู้สิ
ขนาด ต้องลองกับตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าเจอกับตัวเอง จะรู้สึก
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณลุงปองเดชครับผมคุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าคุณลุงนี่ เป็นมาเยอะแล้วใช่ไหม
ครับผม
เรียกว่าเจ็บมาเยอะนะ
เป็น ทุกอย่างที่อยู่ที่ตัวผม
ทุกอย่าง โรคทุกอย่างนะเอาโรคที่แบบ
ครับ
เรียกว่าหนักที่สุดดีกว่า
หนักที่สุดก็ เริ่มแรกด้วยโรคเบาหวานนะครับ
ครับ เบาหวานนะ
แล้วก็พวกมันมาเลย
พวกมันมา
พวกมันมาคือโรคเบาหวานแล้วก็ความดันแล้วก็หัวใจมันมาเป็นชุดเลย
โร คชุดนะ โอเคครับ รู้เมื่อไหร่ว่าเป็นเบาหวาน
คือ อดีตผมรับราชการอยู่ที่คลองเปรมนะ
ของเปรมนะ
กรมราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ผมทำงานตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นทุกวัน
ครับ
ความเครียดก็มีนะเพราะว่า ควบคุมนักโทษตั้ง3 วันคน4 วันคนทุกวันนะ
ครับ
แล้วก็
ไม่มีวันไหนไม่เครียดแน่นอน
ไม่มีวันมันเครียดทุกวัน
ครับครับ
ตามธรรมดาผมไปกินไปทำงาน
ครับ
ตอนเช้า ก็ต้องกินอาหารพวกเร็วๆพวก
ครับ
ฟาสต์ฟู้ดกิน อะไรด่วนๆนะ
อะไรสะดวกเอาหมด
สะดวก เขาว่า ประมาทในการกิน
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น มีอยู่วันหนึ่งผมก็นั่งทำงานแล้วก็ ห็นเจ้าหน้าที่
ครับ
เดินมา คนเดียวนะ
อืม อืม
แต่ผมเห็นมาตั้ง 3-4 คน
เอาละ
ผมคิดว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรนะ
ครับ
พอข้าว ไอ้ลูกน้องก็บอกว่า หัวหน้า สงสัยจะเป็นเบาหวานนะครับ
เหรอฮะ เพราะเขารู้เลยเหรอตรงนั้น
เขารู้ เพราะว่าเขา
ครับ
มีประสบการณ์
อืม
ผมเลย ไปหาหมอ
ครับผลเลือด
ก็วันรุ่งขึ้นผมก็ มาเช็คเลือด ปรากฏว่าค่าห้องแลบออกมา
ครับ
430 มิลลิกรัม
430เลยครับ
430 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่ มากที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์มาเลยนะ
ครับผม
430นี่ไม่น่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วนะครับ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ครับ
ตามจะบอดแล้วนะ
ใช่
เพราะตามลายนะครับ
คือเขาเรียกเบาหวานขึ้นตาใช่ไหม
เบาหวานมันขึ้นตา
ครับผมนี่คืออาการเลยนะ
ครับ หลังจากนั้นผมรู้สึกปวดตามหัวไหล่หน้าอก
ครับ
แล้วก็ไปหา นายแพทย์ท่านนี้แหละท่านนี้ก็บอกว่า
ครับ
ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลโรคทรวงอกที่ นนทบุรี
ครับ
ตอนนั้นเป็นเขาเรียกว่าโรงพยาบาลโรคทรวงอกแต่ตอนนี้เป็นสถาบันไปแล้วนะครับ
ครับครับ
ที่ผมไปตรวจ หมอวินิจฉัยว่าผมเป็นโรค หัวใจ
โรคหัวใจอีกนะฮะ
ต้อง รอที่จะการผ่าตัด
ครับ
บายพาสหัวใจ
อืม
เขารออยู่2 เดือนนะครับท่าน
ครับ
เพราะว่าผมเป็นเบาหวานด้วยเขาไม่ผ่าตัดทันที
อ่า ใช่ คือคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าผ่าตัดอะ หายาก
หายาก
ครับ
จนกระทั่งผม ได้ผ่าตัดเมื่อ ประมาณวันที่ 22 เมษายนผมจำได้แม่น
ครับผม
22 เมษายน 41
C1